ตรีนุชย้ำกระทรวงศึกษาธิการไม่บังคับแต่งลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะครับเพื่อลดภาระผู้ปกครองตั้งแต่ปี หกห้า นะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวตรีเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองของไทย พี บี เอส นะฮะรายงานว่านางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าการแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ ได้มีหนังสือสั่งการไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับให้สื่อสารซักซ้อมความเข้าใจการแต่งเครื่องแบบลูกเสือยุวกาชาดโดยให้โรงเรียนดำเนินการอย่างยืดหยุ่นครับไม่เป็นการสร้างภาระให้แก่ผู้ปกครองการเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดที่มีเครื่องแบบไม่จำเป็นต้องแต่งเครื่องแบบครบชุดนะครับแต่ขอให้มีสัญลักษณ์เฉพาะบ่งบอกให้รู้ว่าเด็กได้เรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดเช่นมีผ้าผูกคอผืนเดียวก็ได้เพราะว่าเป้าหมายสำคัญนะครับของการเรียนวิชานี้อยู่ที่กิจกรรมจิตอาสาการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมการเสียสละมากกว่าการให้ความสำคัญกับชุดยูนิฟอร์มและขณะนี้นะครับสถานศึกษาหลายแห่งก็ได้ปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวอยู่แล้วนะครับซึ่งนางสาวตรีนุชก็บอกว่าขณะนี้ได้มีการเปิดภาคเรียนใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วซึ่งสถานศึกษาทุกแห่งได้รับเงินอุดหนุนรายหัวการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันในอัตราใหม่ที่รัฐบาลได้มีการปรับเพิ่มขึ้นให้ดังนั้นขอให้สถานศึกษาทุกแห่งใช้งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรมาอย่างคุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการศึกษาการจัดการเรียนการสอนการจัดเมนูอาหารกลางวันให้กับเด็กได้รับอาหารครบห้าหมู่เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตามช่วงวัยความปลอดภัยนะครับในสถานศึกษาการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และที่สำคัญนะครับสิ่งใดที่ไม่จำเป็นและก็จะเป็นการสร้างภาระให้แก่ผู้ปกครองขอให้สถานศึกษาเนี่ยงดยกเว้นและยืดหยุ่นให้มากที่สุดด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนกันมานะครับ